สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอกสารตัวเลขชุดหนึ่ง มาจากเสือตกถังพลังเงินดี เป็นของวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ดูแล้วก็น่าสนใจทีเดียว เรามาลองแกะดูกันหน่อยดีกว่าครับว่า มีชุดตัวเลขไหนที่แบบเด่นๆ หรือมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ค่ะก็เป็นการสำรวจดูเนาะว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ย เขาให้ภาพรวมอะไรมาบ้าง แล้วก็มีจุดไหนที่เขาเน้นเป็นพิเศษ คือมันก็น่าจะสะท้อน มุมมองของเขาได้เหมือนกันค่ะ
ครับ มาเริ่มกันเลย จุดแรกที่เห็นชัดๆ เลยก็คือ เขาบอกว่าเลขเด่นคือ 7 แล้วก็มีตัวรองด้วยคือ 2 ระบุมาชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ การแบ่งแบบเด่นกับรองเนี่ยโดยทั่วไปก็เหมือนเป็นการให้น้ำหนักความสำคัญนะคะว่าเขาอาจจะเชื่อมั่นในเลข 7 มากกว่า 2 อะไรทำนองนั้นตามการวิเคราะห์ของเขา
ครับผม ทีนี้พอมาดูในส่วนของชุด 3 ตัวบ้างเขาให้มา 8 ชุดเลยนะ มี 271 273 274 276อันนี้กลุ่มหนึ่ง แล้วก็มีอีกกลุ่ม 728 729 725 720 ครบ 8 ชุดพอดี
ถ้าสังเกตนะคะ คือถึงแม้จะบอกว่า 7 เด่น 2 รอง แต่ว่าในชุด 3 ตัวทั้ง 8 ชุดเนี่ย เหมือนการกระจายตัวมันก็ดูใกล้ๆกันนะ อย่าง 4 ชุดแรกนี่ 2 นำมี 7 ตามมา ส่วน 4 ชุดหลังนี่ 7 นำแล้วก็มี 2 ตาม คือดูเหมือนว่าพอนำมาจับเป็นชุดจริง ๆ แล้ว น้ำหนักมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากเหมือนตอนบอกแค่เด่นรองหรือเปล่าคะ
เออ นั่นสิครับ น่าคิดเหมือนกัน พอมาดูชุด 2 ตัวบ้าง อันนี้ก็แตกมาจากทั้งเลข 7 ก็จะมี 71 73 74 76 78 79 แล้วก็มีที่มาจากเลข 2 คือ 21 23 24 26 28 29 แต่มีจุดที่น่าสนใจกว่านั้น คือเขามีการวงกลมไว้ด้วยครับ วงไว้ที่ 73 23 แล้วก็ 24 เอ๊ะอันนี้ดูแปลกนิดหน่อยไหมครับ ทำไมถึงเจาะจง 3 เลขนี้ มีทั้งจากชุดเด่น 7 แล้วก็ชุดรอง 2 เลย
ค่ะเป็นข้อสังเกตที่ดีเลยค่ะ การวงกลมเนี่ยแน่นอนว่าคือการเน้นเป็นพิเศษอยู่แล้วแหละ แต่การที่เขาเลือกทั้ง 73 ซึ่งมาจากเด่น 7 เนาะ แล้วก็มี 23 กับ 24 ที่มาจากรอง 2 คือมันอาจจะตีความได้หลายแบบนะคะ แบบแรกก็คือแม้ว่า 7 จะเด่นก็จริง แต่เขาอาจจะมองว่าชุด 23 กับ 24 เนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กัน หรืออาจจะเป็นการแบบว่ากระจายความสำคัญไปที่ชุดอื่นด้วย ไม่ใช่แค่เลขเด่นอย่างเดียวอะไรทำนองนั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ นอกจากพวกเลขชุดปกติแล้วเนี่ยในเอกสารยังมีส่วนที่เขียนว่าระวังเบิ้ลหาบด้วย คือมีเลข 722 277 22 77 คำว่าหาบมิมันหมายถึงอะไรเหรอครับ
อ๋อ ค่ะ คำว่าเบิ้ลนี่ก็ตรงตัวเลยเนาะก็คือเลขซ้ำสองตัวอย่าง 22 หรือ 77 ที่เขาเตือนไว้ ส่วนหาบที่เขาให้มาคือ 722 กับ 277 เนี่ย โดยทั่วไปมักจะหมายถึงเลขชุด 3 ตัวที่มีเลขซ้ำกันอยู่ติดกันนะคะ อาจจะเป็นคู่หน้าหรือคู่หลัง อย่าง 722 เนี่ยก็คือ 2 ซ้ำอยู่คู่หลัง หรือ 277 ก็คือ 7 ซ้ำอยู่คู่หลัง การให้เลขกลุ่มนี้มาก็เหมือนเป็นการเตือนเผื่อไว้สำหรับรูปแบบตัวเลขที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็น pattern ที่พบได้บ่อยๆนะคะ ในการให้ข้อมูลแนวๆนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แบบนี้นี่เอง ข้อมูลเขาก็ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะ มีทั้งเลขเด่นเลขรอง ชุด 3 ตัว 2 ตัว เลขที่วงกลมเน้น แถมยังมีเลขให้ระวังอีก
ใช่ค่ะ การที่เขาให้ชุดตัวเลขมาค่อนข้างหลากหลายรูปแบบ ทั้งเด่น รอง 3 ตัว 2 ตัว ตัวเน้น ตัวระวังเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการครอบคลุมความเป็นไปได้หลาย ๆ ทางเลือกนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคนที่นำข้อมูลนี้ไปใช้ต่อ ก็อาจจะต้องใช้การตัดสินใจ หรือว่าการตีความส่วนตัวมากขึ้น ว่าจะให้น้ำหนักกับส่วนไหนเป็นพิเศษจากตัวเลือกทั้งหมดที่เขาให้มานี่แหละค่ะ
ครับ งั้นสรุปภาพรวมของเอกสารเสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นี่ก็คือ เน้นไปที่เลข 7 เป็นหลัก แล้วก็ 2 เป็นรอง มีชุดเลข 3 ตัว 2 ตัวให้พิจารณา โดยมีการวงกลมเน้นย้ำไปที่ 73 23 24 เป็นพิเศษ แล้วก็ยังเตือนให้ระวังเลขเบิ้ล 22 77 รวมถึงเลขที่เรียกว่าหาบคือ 722 กับ 277 ด้วย
ค่ะ ข้อมูลชุดนี้ต้องบอกว่าเขานำเสนอโครงสร้างมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ทั้งการจัดลำดับความสำคัญ การให้ชุดตัวเลขต่างๆ ทีนี้สิ่งที่น่าคิดต่อยอดจากข้อมูลชุดนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่นนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ว่าแต่ละคนจะตีความแล้วก็นำโครงสร้างข้อมูลแบบนี้ไปประยุกต์ใช้อย่างไรมากกว่า ภายใต้มุมมองแล้วก็วิจารณญาณของตัวเอง โดยพิจารณาจากกรอบของตัวเลข แล้วก็รูปแบบเฉพาะที่ปรากฏในเอกสารฉบับนี้เท่านั้นค่ะ
กุมภาพันธ์ติวรบพบภัย รอลุ้นไปพร้อมๆกัน โชคจะมาหา เลขเด็ดมาวันนี้เป็นแค่แนวทางการซื้อสลากก็คือการเสี่ยงโชค ซื้อพอเบาพอควรอย่าทำให้ตัวลำบาก เพราะทุกสิ่งที่แนะนำมันก็แค่การคาดการณ์เลขเด็ดก็คือแนวทางแนวทางช่วยเติมความหวังในใจ แต่ชีวิตอยู่ที่เราควรใช้มันอย่างมีสติ ถ้าจะเสี่ยงก็ต้องระวังเล่นแค่พอดี อย่าให้โชคที่หวังมานี้ทำให้เสียอะไรไป